สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระครับ คุณผู้ชมครับหากพูดถึงโรคมะเร็งนะครับ เมื่อย้อนไป 30 ปีที่แล้ว หลายๆคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งอาจจะรู้สึกสิ้นหวังแล้วก็หมดหวัง เพราะรู้สึกว่าโรคมะเร็งอาจจะรักษาไม่หายขาดนะครับ แต่ในปัจจุบันด้วยการแพทย์ที่ก้าวล้ำนะครับทำให้ผลการรักษาของโรคมะเร็งดีขึ้น โอกาสในการหายขาดสูงขึ้น ด้วยการพัฒนาของเทคนิคและเครื่องไม้เครื่องมือในการรักษาโรคมะเร็ง เช่นเครื่องฉายรังสีนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับเรามีเครื่องฉายรังสีเพื่อรักษาโรคมะเร็งที่ทันสมัยมากๆ เครื่องหนึ่งที่ชื่อว่า MR-LINAC นะครับ ซึ่งศิริราชเองนะครับได้มีการติดตั้งเครื่องนี้ตั้งแต่ปี 2020 นะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นเครื่องแรกและเครื่องเดียวในประเทศไทยรวมถึงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับ ซึ่งเครื่องนี้มีความพิเศษอย่างไร ในวันนี้ครับช่วงคุยกับหมอเราได้รับเกียรติจากอาจารย์นายแพทย์ทิศนะประสาทเสรี จากภาควิชารังสีวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับที่จะให้ความรู้กับเราว่า MR-LINAC คืออะไรนะครับมีความพิเศษอย่างไรบ้าง และใครบ้างที่เหมาะกับการฉายรังสีด้วยเครื่องนี้นะครับในช่วงหน้าเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับอาจารย์ทิศนะ
สวัสดีครับอาจารย์วิวัฒน์ชัยครับ
อาจารย์ครับ คำถามที่หลายคนอยากจะถามมากเลย MR-LINAC หลายคนคงเคยได้ยินชื่อเนี่ยฮะเนื่องจากว่ามันเป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างทันสมัย แล้วก็ เป็นเครื่องเดียวและเครื่องแรกใน Southeast Asia นะฮะ MR-LINAC หรือว่าเครื่องเร่งอนุภาค MR-LINAC เนี่ยมันคืออะไรครับอาจารย์ทิศนะ
ครับก็ถ้าเกิดว่าจะอธิบายง่ายๆนะครับตามชื่อเลยแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับคือ MRI แล้วก็ LINAC นะครับผมซึ่ง
ครับ ครับ
เทคโนโลยี MR-LINAC เนี่ยก็คือเป็นการรวม 2 เทคโนโลยีนี้เข้าด้วยกันคือ
โอ้
MRI เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เราอาจจะเคยได้ยิน CT MRI นะครับตัว
ครับ
CT คือ X-ray Computer แต่ MRI เนี่ยมีการ ตรวจทางรังสีที่อาจจะทำให้เห็นข้อมูลของตัวเนื้อเยื่อต่างๆได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นซึ่งความชัดตรงนี้ครับเมื่อมารวมกันกับตัวการฉายรังสีหรือว่าเครื่อง
ครับ อืม
LINAC Linear Accelerator นะครับเป็นเครื่องเร่งอนุภาคเพื่อให้เกิดรังสีที่ไปรักษาตัวโรคมะเร็งเนี่ยหรือว่าตัวก้อนเนื้องอกต่างๆนะครับการที่เราเห็นภาพชัดขึ้นด้วย
ครับ
MRI ก็จะทำให้เราฉายรังสีไปที่ก้อนมะเร็งได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นหลบหลีกตั้วอวัยวะปกติรอบๆออกไปได้มากยิ่งขึ้นครับเพราะฉะนั้น MR-LINAC ตามชื่อคือการที่เรามีการทำภาพ MR-LINAC ทุกครั้งก่อนที่จะทำการฉายรังสีในเครื่องเดียวกัน
อืม โอ ครับ อืม อ๋อ
ครับผมนี่ก็
ครับเพราะฉะนั้นก็สามารถเห็นรายละเอียดได้แม่นยำชัดเจนมากกว่าเครื่องทั่วๆไปนะครับนี่คือความแตกต่างที่เป็นคุณสมบัติของเครื่องนะครับทีนี้นอกจากเรื่องของภาพหรือรายละเอียดของภาพที่เห็นชัดมากขึ้นนะครับมีความแตกต่างอื่นหรือพิเศษอย่างอื่นไหมครับของเครื่องเนี่ยครับอาจารย์ที่แตกต่างจากเครื่องอื่นๆทั่วๆไป
ใช่ครับผม ครับ ครับก็จริงๆด้วยความที่เราเห็นภาพทุกครั้งนะครับใน เทคโนโลยีการฉายรังสีในปัจจุบันเพื่อให้ตัวการฉายรังสีเรามีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ตัวภาพเป็นส่วนหนึ่งครับที่ทำให้เราฉายรังสีได้แม่นยำแต่ว่าตัวก้อนหรือว่าตัวอวัยวะปกติต่างๆเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในทุกๆ
ครับ
ครั้งที่ทำการฉายรังสีเหมือนกัน
ครับ
ยกตัวอย่างคนไข้มะเร็งตัวต่อมลูกหมากนะครับ เราอาจจะถ้าเกิดฉายรังสีด้วยครั้งนี้เราอาจจะในเมื่อก่อนที่เราฉายรังสีอยู่ที่ประมาณสัก 39-40 ครั้งณปัจจุบันด้วยเครื่องเทคโนโลยีใหม่ๆ อาจจะลงเหลือ 28 ครั้ง หรือด้วย
อืม
MR-LINAC เนี่ยก็ลงถึง 5-20 ครั้งแล้วแต่ตัวโรคนะครับผมแต่ว่า
ครับ
ในแต่ละครั้งที่คนไข้ต้องขึ้นนอนฉายรังสีเนี่ยครับตัวอวัยวะต่างๆ
ครับ
หรือแม้แต่ตัวก้อนที่เราตั้งใจที่จะฉายรังสีเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งอาจจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันในทุกๆ
อืม
ครั้ง ถึงแม้ว่าเราจะมีการจัดท่าที่ดีที่สุดแล้วก็ตาม
ครับ
การที่มี MR-LINAC ในการทำภาพ MR ก่อนเนี่ยครับก็จะเห็นว่าอวัยวะตรงไหนที่มีการเปลี่ยนแปลงบ้าง ตัวก้อนมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
อืม
เพื่อที่จะปรับ
ครับ
ปริมาณแล้วก็แผนการฉายรังสีให้เข้ากับตำแหน่งของอวัยวะในวันนั้นๆ เพื่อให้ความแม่นยำเกิดขึ้นสูงสุดครับผม
อ๋อครับ
ก็จะเป็นข้อดีที่เพิ่มขึ้นมาจากเครื่องฉายทั่วไปที่จริงๆ
ครับ
เครื่องฉายอื่นๆ เราก็มีการทำภาพก่อนที่จะฉายรังสีเหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่ว่าด้วยคุณภาพของตัวภาพเนี่ยอาจจะด้วยลักษณะที่เป็น CT นะครับก็ ความละเอียดก็อาจจะไม่ได้เทียบเท่ากับตัว MR-LINAC มากนัก แต่ว่าก็ถือว่าสามารถใช้ได้ในการฉายรังสีแบบนั้นๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวภาพที่ละเอียดมากขึ้นลักษณะนี้ครับก็อาจจะ เพิ่มข้อดีในตัว โรคที่อยู่ใกล้กับอวัยวะสำคัญมากๆ แล้วก็ภาพ
ครับ
CT เห็นได้ไม่ชัดมากนักครับผม
ครับเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงว่าสมมุติว่าก้อนมะเร็งแต่ละวันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะรูปร่างตำแหน่งอะไรไปเราสามารถปรับเปลี่ยนปริมาณรังสีให้มันโฟกัสเฉพาะแบบที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋ออย่างเช่นตอนแรกมันใหญ่ ใหญ่มากๆแล้วฉายรังสีไปปุ๊บมันมีการยุบขนาดลงเล็กลงเล็กลง MR-LINAC สามารถที่จะปรับแผนการรักษาให้เป็นตรงตามขนาดได้ในปัจจุบัน เพื่อลดผลข้างเคียงได้อืมครับ
ได้ ถูกต้องเลยครับซึ่งจริงๆ ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นการจุดเริ่มต้นของการที่จะนำไปสู่การวิจัยแล้วก็การพัฒนาการฉายรังสีแบบใหม่ๆด้วย
อืม
เพราะว่านอกจากแค่ตำแหน่งเพื่อเราจะให้ มีการฉายรังสีที่แม่นยำมากขึ้นครับ การที่เราทราบว่าตัวก้อนเนี่ยมันตอบสนองเร็ว ตอบสนองช้าในคนไข้แต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน
อืม
อาจจะส่งผลถึงปริมาณรังสีที่เราอาจจะเลือกในการที่
ครับ
จะให้มากให้น้อยในแต่ละวันหรือแต่ละครั้งหลังจากที่เราเห็นตัวภาพนั้นต่างกันออกไปด้วย
อืม
นอกจากนั้นก็อาจจะรวมไปถึงการพิจารณาการให้ตัวยาต่างๆ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเคมีบำบัดยามุ่งเป้า หรือว่ายาภูมิคุ้มกันบำบัด เพื่อให้ตัว โรคนั้นควบคุมได้มากยิ่งขึ้นครับ
ครับผม
ก็เป็นแนวทางใหม่ๆที่น่าจะมีงานวิจัยออกมามากขึ้นเรื่อยๆว่าการใช้
ครับ
MR-LINAC ในการฉายรังสีเราได้ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงของตัวโรคระหว่างที่ฉายรังสีมา
ครับ
เขาเรียกว่ามาวางแผนการรักษาที่จำเพาะกับคนไข้แต่ละคนได้มากยิ่งขึ้นครับ
โอ้น่าสนใจมากเลยครับเพราะว่าเราเห็นภาพทุกๆวันเนาะเราสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงได้แล้วเอาภาพนั้นมาใช้ในการวิเคราะห์อะไรข้อมูลต่อไปได้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อาจารย์ครับข้อดีเรารู้ไปแล้วมันค่อนข้างดีมากๆเลยทุกคนอยากรู้มันมีข้อจำกัดบ้างไหมครับว่าใครบ้างที่แบบอาจจะไม่เหมาะหรือว่าไม่สามารถเข้ารับการรักษาด้วยเครื่องนี้ได้ครับ
ครับจริงๆข้อจำกัดหลักๆก็คือถ้าคนไข้ไม่สามารถเข้า MRI ได้นั่นคือข้อจำกัดหลัก
อา ครับ
จริงๆแล้วคือข้อจำกัดหลักแทบจะเพียงอย่างเดียวสำหรับการเข้าเครื่องนี้เลยครับ
อืม ครับ
ส่วนอื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของตัวเทคนิคหรือว่าการขนาดของบริเวณที่ทำการฉายรังสีนะครับเนื่องจาก ด้วยความที่ตัว MR-LINAC เนี่ย ตัวบริเวณพื้นที่ที่ฉายรังสีเขาจะอยู่เฉพาะ ในวงที่ทำทั้ง
อืม
MRI แล้วก็เครื่องฉายเพราะฉะนั้น
ครับ
ความกว้างหรือว่าความยาวของบริเวณที่ฉายรังสีเนี่ยครับก็จะอาจจะเป็นอีกหนึ่งอันที่เป็นตัวข้อจำกัดแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆที่เขาพยายามพัฒนามากขึ้นนะครับเราอาจจะสามารถแบ่งบริเวณที่ฉายในการ
อืม ครับ
ฉายรังสีได้มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นถึงบริเวณจะยาวแต่ถ้าสมมุติว่าเราสามารถแบ่งช่วงในการฉายได้
ใช่ ครับ อืม
ก็อาจ จะข้อจำกัดตรงนี้ก็อาจจะหายไปในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ
ข้อจำกัดผมคิดว่าณขณะนี้อันที่จำกัดจริงๆคือถ้าไม่สามารถเข้า
อืม
MRI ได้ก็จะเป็นส่วนตรงนั้น
ก็คือเช่นอาจจะเป็นคนไข้ที่เขาอาจจะมีเรื่องของอุปกรณ์อะไรบางอย่างในร่างกายเช่นตัว
อุปกรณ์บางอย่างใช่ครับ
pacemaker นะครับหรือว่าตัวแก้วหูเทียมอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับหรือ
Pacemaker ครับผมก็จะเป็นข้อจำกัดที่แต่ว่าแม้แต่ตัว
ครับ
pacemaker เองถ้าสมมุติว่าทางคุณหมอหัวใจ
ครับ ครับ
มีการปรับเปลี่ยนซึ่งปรับในแต่ละครั้งที่สามารถเข้า MRI ได้ก็สามารถเข้าได้เหมือนกันใช่ครับ
อืม ครับเข้าได้เหมือนกันครับหรือบางคนที่เขาอาจจะมีอุปกรณ์บางอย่างที่เป็นโลหะในตัวที่ไม่ทราบชนิดของโลหะนั้นก็อาจจะเป็นข้อจำกัดหนึ่ง
ใช่ครับ ก็จะเป็นข้อจำกัดที่ทำให้
ครับ
ไม่สามารถเข้าหรือว่าถ้าเกิดเข้าแล้วอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนบางอย่างเข้าไปนะครับผม
ครับ นะครับ พูดถึงตัวโรคบ้างดีกว่าครับอาจารย์โรคมะเร็งหรือโรคเนื้องอกอะไรบ้างครับที่สามารถเข้ารับการรักษาด้วยเครื่องนี้ได้หรือว่าทุกชนิดเลยสามารถเข้ารับการรักษาได้ครับ
ครับ จริงๆต้องบอกว่าด้วยลักษณะที่เป็น MRI นะครับ ก็จะไม่ได้เป็นข้อจำกัดที่ว่าโรคชนิดไหนบ้างที่จะสามารถเข้าได้แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของ เทคนิคที่เราต้องค่อยๆพัฒนาไปเพื่อรองรับกับตัวโรคมากยิ่งขึ้นโดยหลักการแล้วทุกโรคสามารถเข้ามารักษาด้วยเครื่องนี้ได้ครับแต่ว่า
ครับ
ด้วยตัวเทคโนโลยีณปัจจุบันเนี่ยโรคที่เข้ามารับการรักษามากๆก็มักจะเป็นโรคที่อยู่ในช่วงอุ้งเชิงกรานส่วนล่างหรือว่าตัว
อืม ช่องท้องส่วนบนครับ
ช่องท้องส่วนบนนะครับผมซึ่งมีการขยับที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีอวัยวะที่ค่อนข้างตอบสนองต่อรังสีหรือว่า
ครับ อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นพวกสำหรับช่วงล่างเนี่ยครับก็จะมีพวก ตัว กระเพาะปัสสาวะตัวลำไส้นะครับที่อาจจะเราต้องการที่จะควบคุมไม่ให้เขาเข้ามาในบริเวณที่ฉายรังสีมากเกินไปนะครับแล้วก็ส่วนตัว
อืม ครับ ครับ
ช่องท้องส่วนบนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตับเรื่องของ ลำไส้ต่างๆที่ก็ค่อนข้างไวต่อรังสีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มโรค2กลุ่มหลักนะครับที่การฉายรังสีด้วย
ครับ อืมครับ
MR-LINAC ก็จะมาช่วยทำให้การฉายรังสีได้ประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นแล้วก็ลดผลข้างเคียงของการฉายรังสีลงนะครับเพราะฉะนั้นโรคในส่วนที่เป็นอุ้งเชิงกรานข้างล่างก็จะส่วนใหญ่ลูกค้าหลักนะใช้คำนี้แล้วกันนะครับคนไข้หลักที่มาก็จะเป็นคนไข้มะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มะเร็งของตัว กระเพาะปัสสาวะนะครับผมแล้วก็ตัวมะเร็งทางนรีเวชที่บริเวณฉายรังสียังอยู่ในขอบเขตที่สามารถรักษาได้นะครับ
อืมครับ ครับ
ส่วนทางช่องบนนะครับผมช่องท้องส่วนบนก็จะเป็นเรื่องของมะเร็งตับและท่อน้ำดีมะเร็งของตับอ่อนหรือว่าการกระจายของตัวโรคไปที่ตับนะครับก็จะใช้
ครับ ครับ
เครื่อง MR-LINAC ได้เป็นค่อนข้างเยอะแต่ว่ามะเร็งอื่นๆก็สามารถเข้าได้เหมือนกันนะครับผมเนาะ
ใช้ได้ครับ
ในศิริราชของเราพอมีเทคโนโลยีที่มากขึ้นมีการ ให้ มีอุปกรณ์ที่ทำให้คนไข้ในส่วนอื่นๆสามารถเข้าถึง MR-LINAC ได้มากขึ้นนะครับในปัจจุบันเราก็มีการฉายตัวโรคที่ไปที่ปอดได้มากขึ้นหรือว่าพอมีตัวหน้ากากที่จำเพาะสามารถเข้าใน
ครับ อืมครับ
MR-LINAC ได้ก็เริ่มมีการฉายกับตัวก้อนที่บริเวณสมองหรือว่าในอนาคตไม่ช้านี้เชื่อว่ามะเร็งและลำคอบางส่วนก็จะสามารถเข้ามาใช้ MR-LINAC ตรงนี้ได้
ครับ ครับ ใช้ได้ ครับผม
ครับผม
อาจารย์ครับศิริราชเรานะครับเป็นที่แรกที่และที่เดียวในประเทศไทยรวมถึง Southeast Asia ที่ติดตั้งเครื่อง MR-LINAC นะครับตั้งแต่ปี 2020 เพราะฉะนั้น4ปีที่ผ่านมาเรามีคนไข้ประมาณหนึ่งอยากให้อาจารย์พูดถึงว่าคนไข้ที่ผ่านมาที่รับการรักษาด้วยเครื่อง MR-LINAC เนี่ยเป็นยังไงบ้างหมายถึงว่าประสิทธิภาพผลการรักษาเป็นอย่างไรและผลข้างเคียงเป็นอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ครับก็ด้วยเทคโนโลยีอย่างที่กล่าวไปนะครับ คนไข้โดยส่วนใหญ่ที่มารักษาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าการที่จะพูดถึงเรื่องพวกนี้เขาก็อาจจะ
ครับ
ขึ้นอยู่กับคนไข้แต่ละคนด้วยเพราะว่า
ครับ
ตัวโรคที่เป็นพื้นฐานเดิมก่อนที่จะมาฉายรังสีก็จะเป็นตัวที่กำหนด ตัวผลการรักษาในหลาย ๆ อย่างเหมือนกันนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดพูดถึงโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือประสิทธิภาพในการรักษานะครับ ก็ไม่แตกต่างจาก ตัวการรักษามาตรฐานแต่ว่าในกลุ่มคนไข้บางคนที่ด้วยเทคนิคที่ดีมากขึ้นครับเรามีความมั่นใจมากขึ้นที่จะเพิ่มปริมาณรังสีมากขึ้นอย่างเช่นในมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับมีเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้ครับทำให้เรา
อืม ครับ
โฟกัสหรือว่า เพ่งตัวปริมาณรังสีเพื่อเพิ่มปริมาณรังสีตรงจุดที่เป็นโรคโดยเฉพาะขึ้นไปได้
ครับ
นะครับตรงนี้เนี่ยก็ดูทำให้คนไข้มีอัตราการควบคุมโรคหรือว่าค่าเลือดเนี่ยควบคุมได้ดียิ่งขึ้น
ครับ
นะครับผมในโรคอื่นๆก็เช่นเดียวกันที่เราเพิ่มปริมาณรังสีแบบนี้เข้าไปนะครับ
ครับ
ส่วนตัวผลข้างเคียงยิ่งไม่ต้องพูดถึงครับด้วยตัวเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับก็
ครับ
จริงๆตัวเลขค่อนข้างออกมาชัดเหมือนกันครับว่าตัวผลข้างเคียงทางรังสีลดลงไปเยอะมากนะครับตัวผลข้างเคียงที่เป็นระดับสูงนะครับอย่างเช่นการมี
ครับ อืมครับ
เลือดออกทางเดินอุจจาระเลือดออกทางเดินปัสสาวะเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยนะครับสำหรับตัว คนไข้หลังจากที่ฉายด้วยเครื่อง MR-LINAC ไปแล้ว
ครับ
นะครับผม
ครับอาจารย์ครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนที่ฟังอยู่คงรู้สึกว่าถ้าเรามีญาติหรือว่าใครที่ป่วยเป็นมะเร็งก็อยากรับการรักษาด้วยเครื่องเนี่ยครับทีนี้ทุกคนไหมครับที่มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงเครื่องนี้ครับสิทธิ์การรักษาสิทธิ์บัตรทองสิทธิ์ข้าราชการประกันสังคม สามารถเข้าถึงการรักษาแบบนี้ได้ทุกคนไหมครับอาจารย์
ครับจริงๆด้วยตัวต้องบอกว่ารัฐบาลของเราก็มีการปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับผมเพื่อให้สิทธิการรักษาต่างๆรับรองกับตัวการรักษาที่เป็นแบบใหม่ๆมากขึ้น MR-LINAC เองก็ได้รับการสนับสนุนโดยรัฐบาลเช่นกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ในทุกสิทธิการรักษาถ้ามีข้อบ่งชี้นะครับก็สามารถที่จะพิจารณาเลือกเข้ารับการรักษาได้นะครับผมโดยที่
ครับ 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 อืมครับ
การเลือกตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่า คนไข้ทุกคนคงอยากที่จะเข้ารับการรักษาด้วยเครื่องนี้อย่างที่บอกแต่ว่าเราคงพิจารณาด้วยข้อหลายๆอย่างที่ว่า
ครับ ครับ
ตัวโรคนั้นมีความเหมาะสมที่เทคนิคที่เพิ่มจากปกติเนี่ยจะมีประโยชน์มากขึ้นนะครับในคนไข้แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นในคนไข้ที่
อืม
ตัวการเทคนิคการรักษาด้วยรังสีแบบอื่นๆซึ่งในปัจจุบันเครื่องฉายรังสีเครื่องอื่นๆที่นอกจาก MR-LINAC ก็มีการพัฒนาไปอย่างมากเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นถ้า
ครับ ครับ
เจอว่ามีข้อบ่งชี้ที่ MR-LINAC จะมีประโยชน์มากขึ้นก็จะพิจารณาเลือกเข้าเครื่องนี้ได้ในทุกๆสิทธิ์ครับ
ครับ ทุกสิทธิ์เลยทุกคนเข้าได้รักษาฟรีหมดทุกคนใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> ครับผม
<laughs> โอเคครับ คุณผู้ชมครับ MR เนี่ยนะครับถือว่าเป็นมิติใหม่ของวงการรังสีรักษาเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเอา MRI เข้ามาผสมผสานกับเครื่อง LINAC หรือว่าเครื่องฉายรังสีทำให้เราเห็นภาพได้ ชัดเจนแม่นยำนะฮะสามารถที่จะโฟกัสปริมาณรังสีได้ ดีมากขึ้นและลดผลข้างเคียงไปยังบริเวณข้างเคียงได้นั่นเองนะครับ
มากยิ่งขึ้น ครับ
ครับแล้วในวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณอาจารย์นายแพทย์พิษณะประสาทเสรีจากภาควิชารังสีวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเป็นอย่างยิ่งครับขอบพระคุณครับอาจารย์
ขอบคุณครับ
สำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงนานาสาระน่ารู้ครับ ครับกลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับเป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้านโดยที่เราจะนำคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาทางศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกันครับเรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลยครับ
ผมท้องผูก เบ่งถ่ายแรงแล้วมีอะไรไหลมาที่ถุงอัณฑะ ทำให้โตมาก เจ็บ ปวด เวลาขยับหรือมีอะไรไปโดนมาก น่าจะเป็นไส้เลื่อนที่ขาหนีบ ค่ารักษาค่าใช้จ่ายผ่าตัดที่ศิริราชประมาณเท่าไหร่ครับ ชำระเองครับ ก่อนพบแพทย์ต้องปฏิบัติตัวอย่างไร ห้ามทานอะไรไหมครับ
ทานอาหารได้ทุกอย่างค่ะ ไส้เลื่อนต้องรักษาด้วยการผ่าตัด ติดต่อที่แผนกศัลยกรรมทั่วไป สอบถามค่าใช้จ่ายได้ที่นั่นเลยค่ะ ระหว่างนี้อาจจะใส่กางเกงในรัดๆหน่อย และงดยกของหนักหรือเบ่งแรงๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาศัลยศาสตร์ค่ะ
เพศชายอายุ 59 ปี อาชีพลูกจ้างประจำรัฐบาล รักษาโรคพาร์กินสันมาได้เกือบปี จะครบ 60 ปีเกษียณอายุราชการ ต้องกลับไปใช้บัตรทอง สิทธิการเบิกค่ารักษาพยาบาลทางราชการหมดไป มียาที่กินอยู่คือ 1. ลิควิด 2 มิลลิกรัม 2. ไซเมต 25/100 3. อะซิเล็ก 1 มิลลิกรัม ยาเหล่านี้ใช้สิทธิ์บัตรทองได้ไหมครับ ถ้าไม่ได้มียาที่แทนยานี้ได้หรือเปล่า แล้วถ้าใช้ยาที่ไม่ใช่ที่กินอยู่มันจะยังช่วยให้อาการของโรคเป็นอย่างไร
ยาลิควิป 2 มิลลิกรัม และไซเมต 25 ต่อ 100 มิลลิกรัม สามารถเบิกได้ในสิทธิ์ 30 บาท แต่อาซิเล็กไม่สามารถเบิกได้ในสิทธิ์ 30 บาท แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ผู้ทำการรักษาโดยตรง เพื่อให้แพทย์เปลี่ยนตามความเหมาะสม เพื่อช่วยให้อาการของโรคคงที่ได้ต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
หยุดฉีดยาคุมไปตั้งแต่สิ้นปี ปัจจุบันประจำเดือนยังไม่มา มีอาการเจ็บคัดตึงเต้านม อยากทราบว่าประจำเดือนยังไม่มาผิดปกติไหมคะ และอาการเจ็บคัดตึงเต้านมเกี่ยวกับผลของยาคุมไหมคะ อายุ 29 ปีค่ะ
มีความเป็นไปได้ถ้าฉีดยาคุมมาก่อนเป็นเวลานาน จะมีผลกดรังไข่นาน ทำให้รอบเดือนไม่มาได้ค่ะ ยังไงก็ตามถ้าไม่ได้คุมกำเนิดวิธีอื่น ต้องตรวจปัสสาวะทดสอบการตั้งครรภ์ร่วมด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาค่ะ
ได้รับการผ่าตัดถุงน้ำดีโดยวิธีส่องกล้อง เพราะตรวจเจอนิ่ว หลังจากผ่าตัดแผลแห้งสนิทดี แต่พบว่ามีปัสสาวะกับอุจจาระมีสีเหลืองเหมือนน้ำดีออกมาเป็นบางครั้ง ถือว่าปกติหรือผิดปกติ มีอันตรายอะไรหรือเปล่าคะ
ปกติค่ะ การผลิตน้ำดียังทำได้อยู่ แต่การปล่อยน้ำดีออกมา ปกติถ้ามีถุงน้ำดีอยู่ จะปล่อยออกมาช่วงหลังอาหาร ทำให้สามารถใช้น้ำดีจนหมด แต่เมื่อไม่มีถุงน้ำดี จะมีน้ำดีไหลออกมาเรื่อยๆค่ะ ถ้าไม่ได้กินอาหารมัน น้ำดีจะไม่ได้ถูกใช้ไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาอายุรศาสตร์ค่ะ
ชาย 36 ปี ทำฟาร์มเลี้ยงสุกร แต่ก่อนคือรักเมียมากทั้งห่วงและหวง ดูแลดี เคยมีการทำร้ายร่างกายบ้าง นานๆจะเกิดขึ้น แต่ปัจจุบันคิดว่าเมียไปเป็นชู้กับชายอื่นๆในหมู่บ้าน มีการทำร้ายร่างกายที่รุนแรงมากขึ้น และถึงขั้นต้องการฆ่าให้ตาย หากมีลูกชายคนโตหรือคนอื่นๆอยู่ด้วยจะไม่มีการทำร้ายร่างกาย แต่หากอยู่กันแค่2คน จะหาเรื่องบ่นและโทษว่าเมียเป็นคนทำเรื่องไม่ดี และจะลงมือตบตี เหตุการณ์ที่เล่าเป็นเรื่องจริงของครอบครัวพี่สาวหนูเอง เราปรึกษากันหาทางออกไม่ได้ เพราะพี่เขยไม่ยอมรับการรักษา หนูกลัวพี่สาวหนูถูกกระทำมากกว่านี้ รบกวนขอคำปรึกษาด้วยค่ะ
เมื่อมีคนในครอบครัวมีพฤติกรรมรุนแรง ทำร้ายคนในบ้าน อันดับแรกแนะนำว่าควรดูแลความปลอดภัยของตนเองและคนในครอบครัวเป็นหลักก่อน เช่น การเก็บอุปกรณ์ต่างๆ ที่สามารถใช้เป็นอาวุธได้ออกจากบ้าน หาคนมาช่วยดูแล หรือย้ายออกมาอยู่ในที่ที่ปลอดภัย สำหรับตัวพี่เขยถ้าสามารถพามาพบแพทย์เพื่อประเมินอาการได้ก็จะดีที่สุดค่ะ แต่ในกรณีที่เจ้าตัวไม่ยินยอมมาพบแพทย์ และได้มีการก่อเหตุทำร้ายร่างกายไปแล้ว ก็สามารถแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยเหลือในการนำส่งโรงพยาบาลได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ค่ะ
ครับก็ครบกันแล้วนะครับกับคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามากันในวันนี้ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีคำถามอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาด้านสุขภาพ ก็สามารถพิมพ์คำถามแล้วส่งเข้ามาได้ที่ www.sirirajonline.net และผมจะไปหาคำตอบจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมาให้เองครับและนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ